สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องครูออนซินาลีจ้าตอนนี้ครูออนก็มาอยู่ฟาร์มแพะ อ่า ฟาร์มแพะชื่อว่าฟาร์มแพะภูริศรีฟาร์มนะคะ นี่ มื่อนี้กะสิพาพี่น้องมาอัน เบิงวิธีการฉีดเอ่อหยอดยากับฉีดยาจ้ะยาก็จะเป็นยาฆ่าพยาธิจ้ะพี่น้อง โอ้โหยอีนางหน่อยเดี๋ยวก็เดินสีกล่องอยู่จ้ะ เป็นยาฆ่าพยาธิจ้ะยาหยอดกับสิหยอดให้อันแพะตัวน้อยๆรุ่นนี้จ้ะ รุ่นนี้จ้ะตัวน้อยๆรุ่นนี้ ส่วนยาสีดจ้ะก็สีสีดน้ำหยอดน้ำมาลาตัวใหญ่กันสีดน้ำหยอดน้ำส่วนตัวหน่อยก็สีแค่ หยอดอย่างเดียวจ้ะไปจ้ะแต่ว่าครูออนสิให้มาเบิ่งนี่จ้ะตอนนี้ฝนมาตกมาหลายมือแล้วจ้ะสิให้มาเปิดสิพาเบิ่งนี่ก่อนอ่าหญ้าที่ครูออนในวานไว้ถ้าผู้ใดติดตามครูออนก็สิฮู้เนาะว่าครูออนปลูกหญ้าลูซี่ไว้จ้ะเดี๋ยวครูออนสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อไปจ้าไปเบิ่งกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ อันนี้อันอัน น้องแพะก็กินไปน้ำแน่แล้วจ้ะเด้อมีทั้งหญ้าแล้วก็อัน นี่จ้ะต้นนี้ก็คือเอ่อปอกระสาจ้ะปอกระสานี่แพะก็กินได้แล้วจ้ะเด้อกินแล้วขับพยาธิน้ำแล้วก็แกะก็กินได้เด้อจ้ะง่วงก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อไอ้ต้นนี้นะ เนี่ยจ้ะหญ้าก็เริ่มขึ้นแต่ว่าฝนมาตกก็เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะ ตอนนี้เฮาก็ ขั้นตอนก็เริ่มแรกก็สิพาแพะล่อแพะขึ้นคอกก่อนจ้ะก่อนที่จะเอ่อไป พาไปหยอดยาเด้อจ้ะเด้อหลานก็เอากระถินมาล่อจ้ะ ไปขึ้นคอกแล้วขึ้นคอก ไปและจ้ะ <laughs> มาคักกระถินน่ะ เกม เนี่ยจ้ะ ก็บ่ได้จ้างผู้ใดจ้ะเฮ็ดเฮ็ดในครอบครัวจ้ะฟาร์มในครอบครัวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวครูออนขออนุญาตไปไล่ก็ได้จ้ะเด้อตอนขึ้นคอกกันจ้ะไปเร็ว เนยมาช่วยต้อนสิลูกต้อนเข้ามา ไป ไปเร็ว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 ออกคอก เร็ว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  บางฝั่งนู้นนี่บางฝั่งนู้น หงายท้องพี่น้อง หงายท้อง ไปเร็ว บอลดักทางนี้นะเดี๋ยวนะดักทางนี้ ไปไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเด็กหน่อยกินก็กินไม่มีละ ไปสูถึงคอกแล้ว ไปเร็ว อหย่างล่ะไป
ไป ไป ไป
มามาเนยไล่มาสิลูกไล่มาสิลูก
มันไม่ไปอ่ะ
ว่าไปก็อุ้มเลยแล้วจ้ะอุ้มเลยจ้ะ
ไป
ไปโยงโยง
ตัวเดียวยาก
เดี๋ยวขยับมาขยับมา
ก่อนก่อน
เอาลูกแพ้สองตัวไอ้ช่วยกันไอ้นั่น
ไปแล้ว
จับได้เลยนะเนี่ย
จอยนี่ก็ต้อง บ่ใหญ่จักเทือ จอยจ้ะ บ่ใหญ่จักเทือนี่อันนี้หาเดินแล้วพี่น้องยังตัวหน่อยอยู่พยาจ้ะ ไปแล้ว เออ
จะมีเจ้าหูสูงเรื่องด้วย
ไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนหยอดยากันจ้ะพี่น้องไปจ้ะ นี่จ้ะตอนนี้ก็ ขั้นตอน เตรียมเข็มอยู่จ้ะเตรียมเข็ม อันนี้สัตวบาลจ้ะประจำฟาร์มแพะผู้ฤาษีเด้อจ้ะ
ไม่การอย่างเงี้ย
ซังโจซังโจ พ่อน้องเนยเพิ่นจ้ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยังลูก สวัสดีค่ะ
ไอ้มันเชื่องของ
บ่ต้องจ้างสัตวบาลพี่น้องศึกษาก่อนก่อนสิจะเลี้ยงเนาะการเลี้ยงแพะต้องศึกษาให้ดีเด้อจ้ะเด้อการฉีดยาการอันหยอดยาเป็นจังใด แพะออกลูกเป็นจังใดสิใส่เป็นจังใด
ยาบำรุง
อันนี้อ๋อมียาบำรุงด้วยเหรอ เนี่ยจ้ะคู่อันกะ เพื่อฉีดยาบำรุงกันจ้ะฉีดทุกตัวเลยป่ะ ยี่ห้อนี่จ้ะที่ฟาร์มคู่อ่อนใส่เนาะ คาโตซ่านมาสั่น บ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรอกจ้ะ แต่ว่าใส่ยี่ห้อนี้อีหลีเนาะ
ตัวเลยเหรอวะ
เลี้ยงแพะมาเป็นปีแล้วจ้ะพี่น้องก็ใส่ยี่ห้อนี้ล่ะ อันจักซีซี่เนาะต่อต่อแพะจักกิโลเนี่ย เอ่อ พูดถึงว่าน้ำหนักตัว
สิบกิโลต่อหนึ่งซีซี
สิบกิโลต่อหนึ่งซีซีพี่น้อง โอ้ขวดนึงมันจะสีได้จักโตน่ะ
ประมาณ
โอ้ยโอ้ย
เพื่อทำ
เนี่ยนะมันไม่ยอมขึ้นด้วย
สิบซีซีต่อหนึ่งโตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ขึ้นมาบ่ทันหมดเด้อพี่น้องขึ้นมาบ่ทันบ่ทันหมดเด้อจ้ะ
ซีซีต่อสิบกิโล
เอามาได้ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อน
ฉีด
ไอ้มิ้น
เดี๋ยวสิหยอดยาตัวหน่อยกันจ้ะหยอดหยอดเสร็จแล้วปล่อยไปข้างนอกเลยอย่างเงี้ยเหรอ ข้างล่างเอามาหมดยังตัวเล็กอ่ะ เอาขึ้นมาให้หมดเลยไม่งั้นเดี๋ยวปนกัน
เออว่าเอาตัวเล็กลงมาก่อน
เออเอาเอาไอไอ
ตัวข้างตัวเล็กข้างล่างยังมีอยู่ป่ะ
มีมีเกมเกมไปช่วยกันจับขึ้นมาไป
เอาขึ้นเอาตัวเล็กขึ้นมาก่อน
เอ้ยตัวใหญ่เลยมันจับตัวใหญ่เลย
เอาเอาตัวเล็กมาก่อนจะได้เอ่อหยอดยาตัวเล็กแล้วจะเอาปล่อยทีละตัว เดี๋ยวจำไม่ได้จ้ะ
มันไม่ได้
เออหยอดเข้ามาหยอดเข้ามาเลยเหลือกี่ตัวจับเข้ามาให้หมดอี
เฮ้ย
ตันหยงคุณน่ะ
เชี่ยบอลมันกูต้องเตะเลย
โอ้ย
ไปโยนอะไรอย่างเงี้ยหน้ามันก็แค่ขา
เดี๋ยวขาหักกระดูกมันเปาะ
ปิดประตู
เนยไปจับประตูไว้ลูก
หนึ่งตัว
ไปไปจับประตูไว้ เออ ขี่โผไงพี่น้อง อันนี้ก็อีสองอีสองจ้ะ อีนั่งสอง สี่หาเดินทั้งตัวกระไอ้ไอ้กระป๋อลอยอยู่ นี่จ้ะอีนั่งสอง เป็นพยาธิจ้ะ ก็เลยต้องหยอดยา โอ้ย หนึ่งตัวแรกต้องจับเงยหน้าป่ะ เงยหน้าขึ้นจับชันคอขึ้น อันนี้หยอดยาขาพยาธิเด้อพี่น้องเด้อ
นี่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 
ยอดยาเหรอ
เออป้อนมันอ่ะ
อันนี้ยอด
ตัวตัวเล็กยอดเหรอ
โอ้ย
อย่าไม่ออก
จ้า
ฉีดด้วยเหรอ ยาบำรุงจ้ะยาบำรุงหยอดยาเสร็จก็ฉีดยาบำรุงจ้ะ
ไปเลยนะ
สิบกิโลตัวหนึ่งซีซีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับยาฉีดยาบำรุงเด้อพี่น้อง หนึ่งตัวเสร็จแล้ว อีนายตันหยงนี่ฉีดปะเนี่ยหยอดปะเนี่ย
ยอดพยาธิ
ไม่ต้องขึ้นมาได้อีกสัตว์
อ่ะตัวต่อไป
เดี๋ยวลงไป
อันนี้ใครอ่ะ ไอปีใหม่
ลุยเล็ด
ไม่ไม่ป้อนยากันเหรอ
อ๋อโอ้โหตัวมันใหญ่ขนาดนี้เหรอ
อืม มันจะมีตัวแดงอีกตัวหนึ่งที่ตัวมันใหญ่นะ
อ่า น้องเนยบอกว่าถ้าเป็นฉันฉันหากแตกแล้วเนี่ยอ่ะฉีดยาจ้ำจ้า ออแอะแอะ อันนี้ฉีดเข่าผิวหนังเด้อพี่น้องเด้อสำหรับยาบำรุงเด้อพี่น้องเด้อผิวหนังต้นข้อจ้ะ อ่ะปล่อยไป
ใต้ผิวหนังก็ได้กล้ามเนื้อก็ได้
เออคุณน่ะสตาร์บานเพิ่นว่าเด้อ สั่งโจสั่งโจ
หรือจะฉีดตากล้องไอ้ยูทูบเบอร์เนี่ย
ว้าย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  มันเสียงเป็นห้องพี่น้อง
คนแน่เลย
อันนี้ใครอ่ะ
ไอ้ซอนเนี่ย ซอนนี่เนี่ย
เฮ้ยมีข้อด้วยนะเจ้า
อันนี้ อันนี้ลูกอีนี่เหรอ
คุณครู
ฮะ
คุณครูเป็นสี
อ๋อ อืม
ตัวใหญ่นะ
อืม แม่มันใหญ่
ตัวใหญ่สุดแล้ว
เพิ่นยืนเบิ่งตัวนี้เสื่องจ้ะ อันเพิ่นเอาไปป้อนนมแต่น้อยๆแม่มีลูกสองตัวแต่ว่าแม่เพิ่นมาเอาเพิ่นก็เลยไปป้อนนมอยู่บ้านจ้ะพี่ชายเพิ่นเอาไปป้อนนมอยู่บ้าน ไป
นี่
อ้าวอีอีนางหยกนี่ไม่หยอดเหรอ
ที่หลัง
อ๋อทีหลัง
เยี่ยมของชิวแล้ว
เอาตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้คือจังขี่ตาแชะเธอนี่
ไอ้ไอ้นี้นี่ก็จำมาได้เลย
ไอตัวตาแฉะปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวต้องฉีดยา
อีสองอีสอง แล้วเป็นไรตาแฉะเหยิน
วัดไง
อ๋อ เป็นไข่พี่น้อง แค่เป็นไข่กับตาแฉะๆจ้ะ บอลบอลมาตัวอ๋อตัวนี้เออ
ดูแผน
แม่ไอตัวนี้มันจะขึ้นคอมอีกตัวเนี้ย
อ้วนอ่ะ เอ็งเชื่ออ้วนละ
<laughs> มันหืนดู ตัวนี้หน่อยก็หืนพี่น้อง นี่เพิ่นน่ะเพิ่นโตซ้ำนี่นะมันก็หืนเนาะ บอลมา เอามาเลยบอล
ดูตามมันไม่แฉะก็ไม่ต้อง
อืม บริจาคหมอมาจากไสแล้วจ้ะเด้อ ฟาร์มเฮาอ่อนเลี้ยงเอง จัดการเอง ฉีดยาเอง ไป
ร้องมันเป็นเชือดนี่
ไป
เพื่อนบาดเจ็บไม่เจ็บเลยสักนิดนึง
ไป มันเจ็บไหมอะยานี่มันเจ็บป่ะ น่าจะไม่เจ็บเนาะ ถ้าเป็นยาพยาธิอะเจ็บ ยาฉีดอะ อ่ะตัวนี้บอลตัวนี้ตัวนี้
เชื่ออย่างนี้ดิ
อีเฉย อีเฉยนี่หนักเลยพยาธิบ่มีแห้งยางหอนกินหญ้าพี่น้องตัวนี้
ไอ้เฉยนี่มันโตสุดแล้ว
นี่
กินเยอะแต่แม่งตัวไม่ใหญ่
อันนี้ห้าเดือนแล้วนะ
แต่ตัวนี้นะเออทำไมตัวมันเล็กจังอะ
ตัวเป็นแค่นี้พยาธิไง ไป
มันแก่สุดเลยเหรอเนี่ยเจ้า
เอาไป
อันนี้มันกินนมแม่ไม่เต็มที่ด้วยแหละ เพราะว่าแม่มันมีลูกสามตัว เป็นพี่น้องกับอันนั้นไอ้สองกับปีใหม่จ้ะ
ไอเป๋นี่
ไอ้ที่
ไอเป๋ที่หายเป๋แล้ว นี่เชื่อ
เฮ้ยแพ้เลยเหรอ อ่ะ
ไอ้นี่ชื่ออีจิ
ชี้อย่างเดียว
โอเค
หมดยัง
แอบแอบ
วันนี้ก็ให้ลูกสาวไปตากล่องพี่น้องเอาละจ้า ตาทางคลิปสีเงาพี่น้อง เพราะว่าแพ้กับเกือบร้อยโตเนาะ การฉีดกันหยอดกับ ยากที่จะใช้เวลาจักหน่อยกระสันคู่ออนต้องล่าสนิทแล้วจ้ะพี่น้องเด้ออ่ามากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปกระสันซ้ำนี่แล้วจ้าสำหรับอ่าครูออนผ้าเบิงการฉีดยาหยอดยาแพะยาขับพยาธินะคะฟาร์มแพะผู้ฤาษีเนาะสนใจสื่อแม่แพะแม่พันธุ์กับติดต่อครูออนได้เด้อเด้อจ้าเด้อกระสันครูออนล่าสนิทแล้วจ้าสวัสดีจ้า
โอ้โอ้โอ้ย
ไปเลย
ไม่จะบอกเลย ดีก็ แน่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  ไปไป